กินหรือยัง
แต่หมาล่าเราก็
ไอ้พวกนี้มันลง TikTok ได้ไงถ่ายไปเถอะ เอาไปลง TikTok สั้นๆ จัดไป ตอนนี้อยู่ที่ แปดแปด Cafe
Mango แปดแปด
Mango แปดแปด Cafe ครับ
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศดีใกล้ๆวัดบางจากขับรถเข้ามาไม่ไกลครับผมเดินทางสะดวกสบายช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีน้ำปริ่มๆนิดนึง
แต่น้ำท่วมนะ
แต่น้ำท่วมอยู่ตอนนี้ครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ
นั่งตามซุ้มอาจจะไม่ได้
ใช่ซุ้มซุ้มก็ห้ามนั่งตอนนี้ครับผม รอ น้ำลงก่อนแล้วค่อยมาใหม่ครับ ตอนนี้เรามามาดูกับข้าวก่อนเรามากินข้าวครับวันนี้เนี่ยครับ น่ากินทั้งนั้นเลยครับ signature ของที่นี่ก็คือตัวนี้ครับผม หมูสะเต๊ะนะครับผม แนะนำเลยครับตัวนี้ห้ามพลาด นะครับตอนนี้ขอกินข้าวก่อนครับผม